สวัสดีครับ ตาสุขีรีนะครับ วันนี้พาท่านมารับประทานอาหารนะครับ ที่ร้าน เน้นนัวนะครับ ก็เป็นสไตล์อาหารอีสานส้มตำไก่ย่างนะครับ สำหรับร้านนี้ก็ตั้งอยู่ที่ อำเภอปรานบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ร้านจะยกพื้นสูงขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำเป็นซุ้มที่นั่งตามที่ท่านเห็น เอ่อก็นั่ง มีเบาะรองนั่งกับพื้นนะครับ ก็เมื่อยนิดหน่อยนะครับ แต่ ก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามนะครับ บริเวณโดยรอบก็จะปลูกต้นมะพร้าวนะครับ ซึ่ง ก็ยังไม่โตมากนัก นี่คือ บริเวณรอบ ของร้านนะครับ เมื่อสักครู่ก็เป็นโรงครัวนะครับ แล้วก็มีที่สำหรับถ่ายรูปนะครับ ซึ่งก็จะถ่ายในตอนกลางวัน ผมมานี่ก็ช่วงมืด นะครับ ประมาณหกโมงกว่าๆนะครับ แต่อากาศจะมืด มี แม่บ้าน มีหลานสาว มีลูกสาว ลูกเขย แล้วก็หลานชายนะครับ ขณะที่กำลังรออาหารนะครับ ก็จะพาท่าน มาชมบริเวณรอบๆนะครับ จากที่นั่งเดินตรงมาก็จะเป็น สระน้ำนะครับ ขาดไม่ได้ก็จะเป็นสระน้ำนี่แหละครับ ก็จะทำให้ มีบรรยากาศที่ดีขึ้นนะครับ เราก็ มีซุ้มอาหารนะครับ ก็ประมาณสิบ สิบกว่าซุ้มนะครับ ที่ผมไปรับประทานก็มีผู้ที่ไป รับประทานอาหารก็ประมาณสักห้าซุ้มนะครับ ก็ถือว่าเอ่อเข้าไปไกลนิดนึง แต่ก็มีผู้คนเข้าไปรับประทานอาหารนะครับ ก็คงชอบบรรยากาศสบายๆ อันนี้ก็เป็นจุดที่ต่อยื่นออกมานะครับ ให้ชม บริเวณภายนอก นะครับ ภายนอกก็จะ เป็นสวนมะพร้าวนะครับ ก็มีบ้านคนอยู่โดยรอบบรรยากาศที่ ร่มนะครับ ถ้ามากลางคืนก็จะสวย อากาศดีมากๆนะครับสำหรับ ในช่วงนี้หน้าหนาวนี้นะครับ หลังจากที่เราดู บริเวณภายนอกนะครับ ตามที่ที่เรียนท่านผู้ชมนะครับว่าเป็น สวนมะพร้าวแล้วก็ยกพื้นสูงขึ้นมา มีที่นั่งนะครับ เราก็ ชมสถานที่แล้วก็ ลองชมอาหารบ้างนะครับ ผมก็สั่ง ส้มตำข้าวโพดไก่ย่างนะครับ ลาบหมู ขนมจีนต้มแซ่บ ก็ก็หลายอย่างนะครับ แคบหมูนะครับ ข้าวผัดนะครับข้าวผัดก็มีสำหรับเด็กเป็นข้าวผัดทะเลแล้วก็ข้าวผัดไข่นะครับ ซึ่งผมจะชอบรับทานแล้วก็ข้าวเหนียววันนี้ก็พิเศษหน่อยหนึ่งนะครับคือหลานสาวนะครับก็ไปร้องเพลงนะครับประกวด ในงานทักษะวิชาการของโรงเรียนเอกชนนะครับได้เหรียญทอง แล้วก็ไปร้องที่วัดสาลาลัยนะครับที่ก็ได้รับรางวัลชมเชย